สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง
น้ำอันนั้นแหละ
ตรงนี้พี่น้องเนี่ย โรงทานน้ำดื่มและขนมหวานคณะครูโรงเรียนบ้านขอนขว้าง
ขอนขว้างค่ะไม่ใช่ขอนขวางนะคะ
ครับนี่ครับพี่น้อง โอ้ยเป็นไง ไม่เห็นครูเลยอยากกลับไปเรียนต่อพี่น้องเอ้ย เป็นไง
ปากหวาน
<laughs>
วันนี้นะครูจะได้มีคนจีบสองขายังไง
โอ้โห เอาผมไปเป็นพะโล้งซะมันยากซะมันนะครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องครูโรงเรียนนี่มีแต่พูดสวยๆงามๆมึงนะโพดโพดมักโม่มักแตง เกินก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาอีกครับพี่น้องนี่ครับขอบคุณ สวยและยังใจดีพี่น้องเอ้ยมึงไง นี่พี่น้องเอา นี่นะพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง เอา โอ้ พี่น้องเอ้ยมันหลายแห่ง ลุงเยี่ยม ครับแมน มาไป ไอ้พออยู่น้ำเร็วๆ เอาไปบุญ น้ำลงทาน เอาไปทิ้งไป เอาไปแล้วไปเอาอีกไปตั้งให้เจ้า นี่ครับพี่น้อง บ้านต้องของแท้เรา
ไม่มันไม่ใช่วงเล็กนะแต่มันเป็นวงสอง
แม่นใหญ่เลย ใหญ่เลย เพิ่นอยากได้
ไม่ใช่เล็กไม่เล็ก
เอาไปเอาไปเราเยี่ยมเอาตังไปเลยตังแล้วไปเอาอีกเร็ว เจ๊ให้เราตังไปเลยแล้วไปเอาอีกคุณครูบอกอยู่ บักลาไปเอาเด้อตังเอาออกเอาออกเลย ออกแล้วไปเอาอีก บักลาก็บอกเอาออกออกแล้วไปเอาอีกเด้อเอาอีกลุงยิ้ม ให้ลุงยิ้มไปเอา ไปเอาอีกไป ถือไปถือยางไปเอาอีก ยางไปคุณครูคุณ นี่ครับพี่น้อง เอ้ย ครับพี่น้อง จ๋าลูกสาว เดี๋ยวค่อยคุยกันแป๊บนึง นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมันใส่อีกเศร้า เอาใส่เลยเนี่ยทำไป ฟังไปใส่ไปถือไป สวัสดีครับช่องดีเจสาวน้ำยืน
สาวน้ำยืนหรือว่า กดไลค์อยู่นะจ้า
เอาใส่ไปซื้อไป ผม
บ่าวตุ้ยเป็นยังไงหายกัน
หายแล้วครับ ผมจะเลิกเป็นหมอลำแล้วนะ
ฮะ
ผมจะไปเป็นภารโรงโรงเรียนนี้ <laughs> เบิ้งกับเบิ้งคุณครูเนี่ยกว่าโอ้ย คอย
เอาตั้งแต่มื้อใดเอาตั้งแต่มื้อนี้เลยแมันบ่
แม่ผมสิออกแล้วบอกบอสด้วย
ลาออกเลยแมันบ่
ลุงยิ้มยกไปลุงยิ้มยกไป
ไปหมดเลย
มึงในคุณครูกับวันๆนะอันนี้ใครเดาแล้วคุณครู
จ้าเลขตัวเดิม แต่คุณครูเลยยังไง
รอ
พอก็สวยนะคะ
ไหนคนไหนพอ
ไปเลยค่ะ
ใส่ นี่บอก
ไล่
ปาดพอเบิ่งแต่พอกับวันๆล่ะพี่น้องพอรับพะโลงเพิ่มไหม คุณก็
ใครอยู่บ้านบ่ไกลเนาะบ่าวตุ้ยเนาะ
แม่บ้านผมอยู่มุกดาหาร คุณครูสวยและใจดีครับโรงเรียนบ้านขว้างขอนขอนขว้าง
กว้าง
โอ้ย
โอ้นี่ขอนขว้าง
ขอนขว้างนี่แหละ
แต่ว่าบ้านนี้แยกออกมาจากขอนขว้างเนาะ
แมน จ้า
ว่าไงลูก
ใส่นอพออยากเห็นหน้าพอเดี๋ยวเป็นแต่ใจดีเนาะ ป๊าด สวัสดีครับคุณพอครับ สภาพซุ้มเจ้างามเนาะเบิ่งพอก็ฮู้แล้วเนาะโอ้ยวันนี้ครับพี่น้องเราใจดีครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดหลี ครับพี่น้อง โอ้ยเป็นไง ไปครับพี่น้อง นี่ครับไปหาที่เมืองหลังครับ นี่ครับพี่น้องเอาไปเบิ่งกันครับ โอ้นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง โรงเรียนนี่โรงเรียนสอนประถมป่ะครับ
จ้าหวานพอดีบ่อ้ายน้ำนะหวานพอดีอยู่บ่จ้า
แซ่บมากหวานมาก
โอ้ยหวานมันเลยค่ะ
ลองว่าบ่แซ่บบางทีล่ะ
ตอนช่วงมากกับหวานพอดีอยู่
เออ
แต่พอตักใส่แก้วคือหวานหวาน
นี่ครับพี่น้อง
กลับบ้านเนี่ยเจ้าดีดี
ตักใส่แก้วแล้วหวานหวานเนาะ
แมนเบิ่งพอแล้วก็ใจดีใจดีนะพี่น้อง
ข้าวเด้อข้าวเด้อมันบ่เบิดจะบ่ได้ไปอาบน้ำแต่งตัวมาเบิ่งหมอลำเด้อ
เออเออ
สามน้ำยืนซิงเกิลไม่สิออกเลยนะจ้า18แล้ว
นี่ แซ่บว่าเราติดตามนี่เราของแท้ได้เนี่ย
แท้ได้เนี่ย
เราของแท้ตัวนี้
เอ้ยลองโทรไปขออนุญาตไม่ดูเพื่อเราให้อยู่
อัน
เอาเราไปหารายได้พิเศษนะคะ
Wi-Fi มา
นี่ครับ เราจะไปเป็นอย่างนะ แม่พญาตะขาดอยู่ แม่พญาขาดอยู่
แม่พญาบ่คะแม่พญาอย่างคะ
ล่ะ ล่ำเป็นบ่ล่ะล่ำเป็นบ่
แม่พญาอย่างคะมีแต่ไห้อ้ายรับบ่เป็นมีแต่ไห้ให้กั้นความไห้บ่ออกเสียง
นี่ครับพี่น้องโอ้ยมึงเนี่ยสวยและยังใจดีพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยสุดยอดหลีก้อยสุดเจ้า บ่แล้วก็พากันถึงเลขถึงเบอร์อยู่บ่เนี่ยพากันหมานบ่เนี่ย
ที่เรียกว่า
<laughs>
กินเลขอีลาออกอีกแล้วโลตู่
เลขนี่ยัง14
แม่น
เอาอีกแล
เนี่ย้
ว
ขนาดแต่คือว่าหมานเด็ด
เอาพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง
บ่ว่าแล้ว
พอหรือยัง
บ่ว่าแล้วเนาะ
14นะ บนออกอย่าง
บนออกอย่าง
เกี่ยงตับ โอ้เล็กยอดกระถินแล้วเนาะ นี่ครับพี่น้องเอา คุณครูครับสุดยอดเลย เอา เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิเตรียมตัวอีกงานแล้วพี่น้องบัดนี้ <coughs> ลุงเยี่ยมลุงเยี่ยม ลุงเยี่ยม แล้วเอาถาดไปขึ้นเพิ่นเด้อ นี่ครับ เอาออกเลยออกเลยเราถาดไปขึ้นเพิ่นมา นี่ครับพี่น้อง
ประมาณ ตัวนี้รถ ที่ผมใช้อยู่มันเป็น 600 รถแก ของเดียวเองตัวนี้เดิม
ใหญ่ใหญ่บ่ครับใหญ่บ่ ข่อยก็ว่าข่อยคุ้นๆเจ้า ข่อยว่าเจ้าเป็นหมอลำบ่
แล้วเป็นนางเอกหมอลำอยู่
ผู้หนึ่งว่าเป็นหมอลำผู้หนึ่งเป็นโคโยตี้โอ้ อันนี้เสื้ออยู่นี่ไงอยู่ในใจในใจ
เป็นแขกรับเชิญที่มาแรงนะจ๊ะ
ฮะพิเศษพิเศษ
นักร้องนะนักร้อง
นี่ครับพี่น้องแต่เรายางแล้วว่าเรายางเพี้ยนอยู่เสียเราลองเพลงอยู่ไหนอะ นี่ครับพี่น้อง
ที่ยังตอนแรกอ่ะ
บ่บอกถ้าเบิ่งเอาถ้าเบิ่ง
เคยมาเจ้าซ้ำสิเป็นตลก
เจ้า เจ้าถ้าเบิ่งเอาเจ้าถ้าเบิ่งเอา
แล้วก็สิชื่อเจ้าจะไปแต่งหน้าแต่งตา
เจ้าถ้าเบิ่งเอา
มันบ่เป็นเจ้าแล้ว
เจ้าถ้าเบิ่งเอา
เจ้ามันยัง
บ่บอก
แต่คนที่เจ้า
เดี๋ยวแต่เห็นเดี๋ยวก็เห็นเองครับ
คืนนี้มันบ่เป็นผู้นี้แล้ว
ว้ายคือเว้าถึกแท้
แม่นว่า
เฮ้ย บอกได้จังได๋พ่อพญา เอาบอกนี่เอามีดมาฆ่าข่อย เอามีดมาแทงข่อยเลย พ่อพญาได้จังได๋
เป็นแบบอันให้เลยเป็นหมอลำเลยนะ
ไปถ่ายข่อยถ่ายข่อยถ่ายอีหลาทั้งห้าน
บ่
ข่อยถ่ายอุ๋งอิ๋งถ่ายบอโจทั้งห้านสำนั่น
บ่
ครับ
เจ้าสิเป็นพวกจอมโจร
<laughs> น้ำตาไหลอาบแก้มพี่น้องเอ้ยพ่อพญาจอมโจรพะนะ อู้ยนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ยไอ้จังไหนน้อยสิได้ไปเรียนอยู่บ้านตองนะอยากไปเด้ เจ้าภาพจากบ้านตองมาสามมือซ้อนพะนาสาวน้อยมานะโอ้ยข่อย ยอดเลยครับพี่น้อง
เจ้าก็เป็นทองละที่ไปหมดบันตองนะ
ผมฮู้ครับเพราะว่า
เทิงแน่นอน
เพราะว่าผมคนมุกดาหารผมยังบ่สิบ่ฮู้เนาะ
เราก็ไม่มีตีกันอีกบ้านต้องเล่น
ผมอยู่ดอนตาลครับ
ลงน้ำตาลบ่
ผมอยู่ดอนตาล
อ๋อดอนตาลอำเภอดอนตาล
แต่ผมฮู้จักว่าบ้านตองกิตติมศักดิ์ของบ้านตองตั้งแต่ผมยังน้อยผมได้ยินเท่าปานนี้ครับจนผมใหญ่เท่าปานนี้เพราะว่าบ้านตอง
จะใช้คำว่าใหญ่เท่าบัดนี้มันไม่ใช่
เอาเป็นบ้านนี้
ก็บ่อยากว่าแม่เพราะว่ามันอยากกระเทือนคนลังคนนะ เพราะว่าผมได้ยินว่าบ้านต้องน่ะ นั่นแหละ บ่อยากเว้าเลย เอาครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน OFFiCIAL พี่น้อง เป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเฮานะครับ และเป็นกำลังใจบ่าวตุ้ยนะครับเนาะนี่ เป็นกำลังใจให้สุขุทุกคนครับนี่ เป็นตาม่วนสนานแท้พี่น้อง เอา ฝากไว้ เออ อย่าลืมครับพี่น้อง พ่อ จักมื้อ 999 บาทนะ
12 วัน
วันที่เท่าไหร่ เริ่มเท่าไหร่
28 ถึง 29
วันที่ 18
ครับ
ถึง 29 999 บาทเนี่ย
ครับ
นี่ครับพี่น้อง เพิ่นเบิ่งบ่เบิดพี่น้อง เปิดให้เบิ่งให้มันแล้วซะ อ่ะ นี่ครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับ ไปกันครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ